ตัวเราสถานศึกษานะครับ ทั้งหมด นี่ ตามระเบียบ ครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารชาญราชคม หัวหน้ากองพันกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ ได้นำนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 2 3 และยุวชนรักษาดินแดนจำนวน 197 นายมารับฟังคำชี้แจงครับ
ส่วนที่จัดคณะกรรมการเข้ามา โรงเรียนในวันนี้เพื่อที่จะให้ทางโรงเรียนได้ มีความพร้อม ในการที่จะส่งเข้าไปแข่งขัน ศูนย์ฝึกแข็งขันสถานศึกษาร่วมใจ โดยมณฑลทหารบกที่สถานศึกษา มีทั้งสิ้น 135 สถานศึกษากิจกรรมต่างๆที่เราได้กระทำกันมา รวบรวม เป็นลูกเล่นเป็นเอกสารอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวคณะกรรมการแต่ละสายงานจะได้ให้คำแนะนำก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา ชาว Wachirawit ก็จะได้เป็นตัวแทนกับโครงการที่สนเกี่ยวกับยุวชนรักษาดินแดนต่างๆนะครับก็ขอให้พวกเรา
ระเบียบครับ
ซ้ายหัน ขวาหัน ขวาหัน กำลังหัน ต่อไปเป็นคำสั่งแบบผิดซ้ายหัน ต่อไป
คงเหลือในแถวเท่าไหร่ ผู้รับยอดจะจดบันทึกไว้ในกระดาษ รวมยอดของตนเอง ในแถวสามเหลี่ยมพักหมดแล้วหัวหน้ากองพันกลับมา ประธานขึ้นรับ รายงานยอด จะต้องเป็นยอดที่ชัดเจนยอดเต็มทั้งหมดเท่าไหร่ ครับหลังจากนี้ก็เชิญน้องๆแจกปฏิบัติเชิญ
เอา ตรง ระเบียบ เอา ตรง
กรมนักศึกษาวิทยาทหารโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกท่านคงได้รับชมการสาธิต การฝึกโดยนักศึกษาวิทยาทหารผู้บังคับบัญชาไปแล้วนะครับ ในการฝึกบุคคลท่ามือเปล่านะครับ ซึ่งทางกรมนักศึกษาวิทยาทหารโรงเรียน Wachirawit
โครงการและกิจกรรม ที่ โรงเรียนได้จัดให้มีขึ้นมา และส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ เราถือว่าเป็นโครงการแรก ซึ่งพวกเรา ยังไม่ค่อยจะชัดเจน ในเรื่องของ ระเบียบวินัย ต่างๆเท่าที่ควร เพราะฉะนั้น กระผมให้ขอกราบเรียน ท่านว่าถ้ามีสิ่งใด ยังขาดตกบกพร่อง หรือมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ก็ขอความกรุณาจากท่านนะครับ ได้ช่วยชี้แนะให้กับพวกเราจะ ถือและปฏิบัติตาม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ไปได้มาก ครับ อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้คณะผมก็เดินทางไป สังเกตการณ์ นะครับศูนย์ฝึกแข็งขันที่จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ นะครับ อันนั้นคือเป็นส่วนจะเป็นว่าที่ร้อยตรีเพราะเสื้อมันจะต่างกัน เป็นต้น นะครับที่เราจะไปจัดตั้งกันนะครับเดี๋ยวไปวางแผ เหมือนกันว่า เราจะเอาอะไรกันไปบ้างนะพื้นที่ใช้กว้างขนาดไหนเราจะจัดที่ใต้ทุนหน่วยฝึกนะครับในการจัดบูธ ครับจะจัดของส่วนสถานศึกษากับของ
ครับลำดับต่อไปผมจะขออนุญาตนำส่วนส่งเสริมครับให้ผู้เรียนมีวินัยที่ดี เพื่อเป็นกำลังพลที่สำคัญของชาติต่อไปครับ สำหรับโรงเรียน Wachirawit นะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษปาร์คอยู่ที่เลขที่ 93/111 ลูกเสือกองร้อยยุวชนรักษาดินแดน ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารละพินกุณะฝ่ายอำนวยการ รับผิดชอบดูแลงานทุกฝ่าย
ทางอาจารย์ผู้กำกับก็ช่วยมา เน้นย้ำทางนักศึกษาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับปี1ถึง ปี1ปี2
แต่ละเขาจะเป็นทางเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นกิจกรรมนี้หนึ่งเล่นกิจกรรมนี้หนึ่งเล่น กิจกรรม
เป็นลูกเล่นรวบรวมไว้ ให้ทางคณะกรรมการ แล้วก็แน่นอนตามผมนะครับ นี่ขออนุญาตถือที่เป็น เชียร์แม่ทัพเลยนะ
บางทีเด็กไม่สามารถมาถามเราได้นะครับ เราต้องเป็น step ให้เลยนะครับเอาตัวอย่างของรอคอมแมนนะครับ
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว
ผมก็ถ่าย เป็น step ปุ๊บใส่ Facebook ไว้นะครับวันเด็กมาถามก็ไปดูใน Facebook เขาก็มีความรู้แล้วนะครับ หรือบ่ายแล้วเด็กเนี่ยมาไม่ได้หรือเด็กต้องมาเรียนซ่อมนะครับแล้วต้องมาเอง
หมดเลยขายแล้ว 28 ยอด 28ได้
เด็กจะมาวันอื่น
ยอด 20 นายดาบ 3 นาย
อย่างเช่นส่วนใหญ่ผมจะให้มาวันอังคารเช้าเพราะว่า
ลงนาย3 นาย